คุณตุกว่าสวัสดีจ้าทุกท่านว่าซั่น ฟังอยู่จ้าน้องมิ่งมิ่งว่าจ้า อ่าไลฟ์สดคู่กันไป แม่นอยู่ อ่าอยู่อ่า อ่ากรุงเทพค่ะอาจารย์สมจิต อ่ากรุงเทพนี่คือทำงานอยู่จ้า แต่ว่าอ่าเป็นอ๋อจ้า หาโมงแลงเนาะค่ะเนาะ คุณเครือวัน ก็ จะแบ่ง สร้างสรรค์ผลงานที่ตลกออกมาเนาะจ้ะเนาะอ่าเห็นหลาบ่ครับว่าซั่นน้องน้องไส้หลาเพิ่นว่าจักรินคนบ้านทงเด้อจ้ะเด้อคนบ้านทงจ้า อ่าชื่อเพิ่นรอรอลิงแล้วก็อนะคะ ละอหรือล่อนี่ล่ะค่ะ อ่า เกตเกตสันเทียเนาะว่าซั่นพี่พี่พี่เย็นเกตแก้วเพิ่นบอกเนาะจ้ะเนาะอ่าฝากติดตามเพิ่นแหน่เด้อจ้ะพี่เย็นนี่เพิ่นก็ อ่า ทุกคนนะคะอาจารย์สมจิตก็สวัสดีรอบห้องครับ อ่าน้องมิงมิงก็ตอบว่าหนูเข้ามาบ่ได้ของแน่ อ่า บอกเพิ่นแน่จ้าว่าเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าทาง ช่องนี้ห้องนี้ก็บ่ทันได้ผ่านคนที่เพิ่นผ่านมาแล้วเพิ่นก็บอกให้ตั้งใจให้ขยันเนาะค่ะเนาะแต่ก็ ถึงถึงไสก็ถึงอ่าตรงนั้นหลายๆเด้อค่ะที่แบบว่าเขามาเยี่ยมบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะก็แวะ อ่านั่งพัก อ่าสักหน่อยก่อนก็ได้เนาะค่ะติดตามแล้วก็เบิ่ง เขาไล่ซอยกันเนาะค่ะเพราะว่า พี่ๆน้องๆทุกคนก็มีเป้าหมายค่ะแล้วก็ ยินดีที่จะเบิ่งให้กันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮามาอยู่จุดนี้เฮาเว้าอยู่ผู้เดียวบ่ได้ดอกค่ะจ้าเพราะว่า อ่า มาเปิดเบิ่งไลฟ์ย้อนหลังรู้สึกว่าเสียงพัดลมดัง ดังแบบใจเลยค่ะ ดีใจนำค่ะเด้อไกลแล้วแต่ละคนเพิ่นก็ไกลหลายคนอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าปุกก็เป็นมือใหม่อยู่อ่าเบิ่งเบิ่งให้กันและกันเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจทุกช่องทุกห้องค่ะ อ่าแมวดำปากซอยบ้านอ่าสแวแวะไปเยี่ยมเพื่อนกันล่ะค่ะ เพราะว่าการที่เฮา อ่าขึ้นมาไล่นี่ก็เป็นการเปิดคาการมองเห็นให้กันและกันเออต้องขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณล่วงหน้าเด้อค่ะเพิ่นเข้ามาใหม่เนาะค่ะเนาะติดตามเอากันโลดค่ะเพื่อนในห้องนี้น่ะรับประกันได้เลยไปเบิ่งให้เนาะจ้าแจ้งเวลาโลดจ้า ขึ้นไลฟ์เพื่อนก็ตามไปเองจ้าแม่นอยู่จ้า ขึ้นไลฟ์ได้อาทิตย์นึงเพื่อนก็ตามมาเองค่ะคุณตุกเพิ่นก็ อ่ามีคนอ่าโฆษณาเข้าแล้วค่ะ ก็แสดงความยินดีกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ คลิปเพิ่นก็เป็นแนวจำเข้าไปงานประจำสำคัญที่สุดค่ะ ส่วนการเป็นครีเอเตอร์มือใหม่คลิปเฮ็ดคลิปออกมานี่เนาะค่ะเนาะ อ่าเพิ่นก็ใกล้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้คุณปุ๊กไลฟ์ อยู่ที่ไหนคะค่ะเนาะ อ่าลาเปิดไว้อยู่เด้อครับจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อน้องจักรินคนบ้านทงค่ะ อ่าอาจารย์สมจิตก็สวัสดีอ่าพี่บุญล้อมเนาะค่ะเนาะสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนในห้องอ่าค่ะอ่าพี่บุญล้อม ถ้าท่านใดที่สำเร็จก็ขออ่ายินดีนำเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ คุณตุ๊กอ่า คุณตาต้าบ่ค่ะ ในช่องนี้ก็ ก็เป็นแบบว่า อ่า เป็นท่านที่แบบว่าคุ้นเคยชินกันดีเนาะค่ะเนาะก็ไปแวะเวียนกันจะออกมาเฮ็ดแบบนี้เฮาก็ต้องมีเพื่อนเนาะค่ะ อ่าตุ๊กขอตัวก่อนนะคะ ไปบ้านเพื่อนต่อจ้า ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะอันคุณตุ๊กแวะมาหลายแล้วจ้า แวะมาอันมากหน้าหลายตาแล้วจ้า แล้วก็ทยอยออกไปอ่าเบิ่งอีกบ้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะคือกันจ้า บ่ต้องไปซีเรียสว่าจะได้หรือบ่ได้เด้อจ้าเด้อเขามาเฮ็ดแบบ เฮ็ดให้มีความสุข อ่าคิดว่ามี พี่คนหนึ่งเนาะค่ะผู้อ่า อ่าพี่อินซี่เนาะค่ะเนาะ จนหกทุ่มเนาะจ้า ก็ไปซอยอ่าอ่ามื้อนี้ก็หลายเนาะค่ะเนาะมาๆไปๆอาจารย์สมจิต วรนาม คุณณรงค์คณาลำ อ่าน้องอ้อมเยาวลักษณ์ พูดไปเลยเด้อจ้า พี่เย็นเพิ่นว่า จ้า อ่า สวัสดี แวะมาทักทายจ้า พี่บุญล้อมกำลังอ่ารับชมเนาะค่ะเนาะมาแล้ว อ่ากำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะเด้อค่ะ อ่าสวัสดีน้องอ้อมเยาวลักษณ์โคตพันธ์นะคะ น้องอ้อมก็ส่งกดไลค์ อ่ามาแล้วเหตุในจุดนี้เนาะค่ะเนาะจะใส่คำว่าไปเรื่อยๆ อ่าก็ ไปเรื่อยๆก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะถ้าสมมุติว่าเราแป๊บหนึ่งห้านาทีสิบนาทีก็คือจำหน้ากันจำตากันอยู่ได้เนาะอ่าได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็ เพื่อนๆก็ไลฟ์อยู่หลายไลฟ์บ่จ้า อ่าแมวดำปากซอยบ้านสร้างบ่ได้ไลฟ์บ่จ้า หรือว่าขึ้นขึ้นเที่ยงบ่จ้า ขึ้นเที่ยงพอดีหรือว่าเพิ่นเพิ่นขึ้นห้าโมงครึ่งคนติดตามยังไม่ครบค่ะ อ่า คุณตาอ่าในห้องนี้เป็นเพื่อนที่ก็ออร์แกนิกแล้วก็มีความจริงใจมากๆเลยเด้อค่ะ พี่บุญล้อมกำลังอ่ารับชมเนาะค่ะเนาะมาแล้ว อ่ากำลังใจให้เด้อจ้าขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ย่านอ่านผิดจ้าภาษาอังกฤษ อ่ากินข้าวเที่ยงหรือยังจ้าน้องปุกยังบ่ได้กินเลยจ้าเพราะว่าจะขึ้นไลฟ์ก็เป็นสั้นๆเนาะจ้าเนาะอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะ ไม่ใช่กลุ่มนะคะ เป็นการมาแบบเต็มใจ ถ้าท่านใดที่สำเร็จก็ขออ่ายินดีนำเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ คุณตุ๊กอ่า คุณตาต้าบ่ค่ะ บ้านจ้าก็แบ่งๆกันไปเพื่อเอ่อจะได้ ซอยๆกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทำกับข้าวให้หลาน ฟังอยู่จ้าวสันพี่เย็นบาขอบคุณหลายๆค่ะพี่เย็น อ่าพี่บุญล้อมนะคะ ขอให้บ้านจ้าก็แบ่งๆกันไปเพื่อเอ่อจะได้ ซอยๆกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอ่า ตอนนี้เวลาก็ใกล้แล้วล่ะค่ะเหลืออยู่สองนาทีเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณสาเนาะจ้ะเนาะบ่ค่อยทันปานใดดอกจ้ะ หาตัวเอง ขึ้นค่ะพึ่งพึ่งลง โอ้ยพี่เปิดหาหาบ่เห็นจ้ะเลื่อนมาหลายก็มีความเว้าเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็ อ่านผิดอ่านถูกอ่านบ่ทันก็ขออภัยแหน่เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเป็นคนที่ว่า เพิ่นบอกว่าเวลาน่ะจ้ะ ก็สิ่งรบกวนรอบข้างก็เกี่ยวอยู่เด้อจ้ะ รีบรีบทำอ่า ปฏิอันสัมพันธ์กันเนาะจ้ะเนาะของในไลฟ์สดในแต่ละมื้อค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ อ่าเพื่อนๆเพิ่นก็ได้มาแวะมาเยี่ยม แค่ชั่วครั้งชั่วคราวแป๊บหนึ่งก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะบ่แม่นเวลาเลิกงานเราก็มีงานประจำเราก็เฮ็ดงานประ อ่าเพิ่นก็ใกล้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้คุณปุ๊กไลฟ์ อยู่ที่ไหนคะเป็นการปฏิสัมพันธ์เปิดการมองเห็นให้กับช่องของเฮานำแล้วกับเพื่อนๆเนาะค่ะ กะ จูงมือจูงแขนกันไปเด้อค่ะ อ่าที่ยังรับฟังอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะบ่ว่างก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ แต่ถ้าว่างก็ อ่า ยินดีเนาะค่ะเนาะก็ต่างคนต่างอ่าซอยกันเบิ่ง ซอยกันปฏิสัมพันธ์เนาะค่ะเนาะเปิดการมองเห็นให้ อ่าของช่องของตัวเองเนาะค่ะ ถ้าเฮาเข้าไปเบิ่งเพื่อนหรือว่ามีเพื่อนต่อเพื่อนเบิ่งอยู่ในไลฟ์เฮาก็จะจะเห็นเนาะจ้ะเนาะถ้าเห็นครั้งแรกแล้วก็จะมีครั้งต่อไป บ่กล้าก็ขึ้นแค่อ่าครึ่งชั่วโมงก่อนก็ได้จ้ะ อ่าถ้าเฮาไลฟ์ไปจักจักพักหนึ่งเฮาก็มีออกมาแวะเล็กๆอ่าเป็นเวลาน้อยๆก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะทุกคนที่มีอ่าสื่อขึ้นมานี่ก็คือ พี่บุญล้อมกำลังอ่ารับชมเนาะค่ะเนาะมาแล้ว อ่ากำลังใจให้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะจำเข้าไปงานประจำสำคัญที่สุดค่ะ ส่วนการเป็นครีเอเตอร์มือใหม่คลิปเฮ็ดคลิปออกมานี่เนาะค่ะเนาะไหนจุดหมายเดียวกันเนาะค่ะเนาะก็สู้ๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะ อ่า ก็ขอขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ พี่คนหนึ่งเนาะค่ะผู้อ่า อ่าพี่อินซี่เนาะค่ะเนาะ จนหกทุ่มเนาะจ้า ก็ไปซอยอ่าหลาเนาะค่ะเนาะ ผู้นี้เพิ่นก็ใกล้สำเร็จแล้วล่ะค่ะก็ซอยดันเพิ่นเนาะค่ะเนาะซอยดันแต่ละคนก็ต่างคนต่างซอยก็แวะแวะไปเยี่ยมเพื่อนกันล่ะค่ะ เพราะว่าการที่เฮาอ่าขึ้นมาไลฟ์นี่ก็เป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กันและกัน โอ้ย อั่นมักเฮ็ดขนมคือกันล่ะจ้า มักทุกอย่าง อ่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าทำกันสู้ไปนำกันจ้าจ้าแม่นอยู่จ้าก็สู้ไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะการเฮ็ดคลิป หรือว่าเป็นกำลังรับชมอยู่ค่ะ แค่แค่ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านติดตามอ่าช่องแคร์ด้วยนะคะว่าสั่นคุณแค่แค่ว่าใกล้แล้วค่ะ ที่แบบว่า ซอยเป็นกำลังใจให้กำลังใจอยู่ตลอดเนาะค่ะเนาะก็ กำลังใจพลังบวกนี่ก็จะ เลยเด้อจ้า